ไทยอาจจะเริ่มทำ Travel Bubble เดือนเมษาปีหน้า ก็บอกไว้ก่อนว่าต่อให้พูดแบบนี้เราก็ยังวางใจไม่ได้ ก็คือ Travel Bubble เนี่ยเราเกือบจะทำมาแล้วเมื่อน่าจะมิถุนาหรือกรกฎาที่ผ่านมา ด้วยทีมเศรษฐกิจทีมเก่า ซึ่งหลังจากนั้นก็โดนเฉดออกไป แล้วก็หลังจากนั้น Travel Bubble ก็หายไปเลย Travel Bubble ก็คือเราได้จับคู่เที่ยวกับบางประเทศ ซึ่งก็ทำให้ทั้งสองประเทศนั้นสามารถแลกนักท่องเที่ยวกันได้โดยที่ไม่ต้องกักตัว แล้วก็น่าจะไม่ต้องมีใบตรวจโควิดเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าส่วนใหญ่จะแลกกันระหว่างประเทศที่ติดเชื้อโควิดต่ำ2ประเทศ ซึ่ง Travel Bubble คือไม่ได้ระบุว่าจะทำกับประเทศไหน แต่ออฟก็เดาได้ว่าเขาคงหวังกับพี่จีนนั่นแหละ ชัวร์ๆเพราะว่าปีที่แล้วปี 2019 เนี่ยนักท่องเที่ยว 40 ล้านเนี่ยเป็นจีนซะ 11 ล้านคนเลย ฉะนั้นเราหวังกับกลุ่มนี้แน่ๆ แล้วก็ทำไมต้องเป็นเดือนเมษา ก็เพราะว่ามันจะเริ่มไปปลายหน้าหนาวของเขาแล้วไง ดังนั้นจีนก็น่าจะเริ่มปล่อยคนออกมาเที่ยว คือหน้าหนาวก็มีผลนะ เพราะว่าสังเกตว่าประเทศหนาวๆทั้งหลายอ่ะ จริงๆประเทศเราเนี่ยช่วงไม่กี่วันนี้ก็อากาศเริ่มเย็นขึ้นใช่ไหม ก็สังเกตว่าทำไมเรื่องการติดเชื้อเพิ่มขึ้นหรืออะไรมันมาเอาช่วงนี้พอดี เหมือนกับพวกประเทศหนาวๆอย่างยุโรปอเมริกาตอนนี้ก็อยู่หน้าหนาวเต็มตัวแล้วเนี่ยการติดเชื้อก็พุ่งเพราะว่าอากาศนั่นแหละชัวร์ๆแล้วพอเมษาปุ๊บจีนเขาก็เริ่มใกล้จะหมดหน้าหนาวแล้วเขาก็น่าจะปล่อยคนมาเที่ยว เราก็เลยเริ่มเหมือนประมาณว่าจะรอไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะหมายถึงการท่องเที่ยวเนี่ยจะรอไปก่อนเพื่อให้จีนเขาเริ่มปล่อยคนกลับมาเที่ยวบ้าง แล้วเราก็มีการพูดในข่าวการท่องเที่ยวเนี่ยพูดในข่าวว่า ปีหน้ารัฐมนตรีท่องเที่ยวเขาพูดในข่าวก่อนที่บอกไว้ว่าน่าจะได้นักท่องเที่ยวประมาณ10ล้านคน อันนั้นเป็นราคาคุยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่า10ล้านนี้ดูเยอะไปหน่อยนะ ก็คือ1ใน4ของนักท่องเที่ยวที่เคยทำได้ในปี 2019 ใช่ไหม แต่คนอื่นอย่างเช่นการเงินเขาบอกว่าน่าจะได้8ล้าน ส่วนของการท่องเที่ยวเองหน่วยงานการท่องเที่ยวเขาบอกว่าน่าจะได้ประมาณ 6-7 ล้าน <laughs> แล้วคิดดูว่าจำนวนคนที่มันน้อยมากกว่าเดิมตั้งเยอะเนี่ยมันจะมาจากไหน ตอนแรกก็สงสัยโอ้โหตั้งกี่ล้านคนนี่เขาจะไปหาจากไหนมา เพราะว่ายังมีการกักตัว14วันอยู่ ก็คือตราบใดที่ยังมีการกักตัว14วันอยู่ นักท่องเที่ยวธรรมดาที่ส่วนใหญ่จะมากันแค่ไม่ถึง1อาทิตย์เนี่ย ยังไงเขาก็ไม่มา ฉะนั้นเขาว่าเขาต้องหวังจากจีนเนี่ยแหละ ซึ่งส่วนใหญ่คนจีนมาก็มาเที่ยวสั้นๆนะ คนส่วนใหญ่นะ เผลอๆส่วนใหญ่มาแบบทัวร์ด้วยซ้ำฉะนั้นสังเกตว่าช่วงที่ผ่านมาโปรเจกต์ต่างๆที่เขาเคยพูดเอาไว้เนี่ย ก็คือเขามีพูดไว้หมดแล้วนะ สุดท้ายก็จะได้ค่อยๆเดินหน้า คือพูดไว้ก่อนที่จะทำก่อนที่จะเดินหน้าโปรเจกต์แล้วเขาก็ไปซุ่ม เสร็จแล้วถึงเวลาหนึ่งเขาก็จะประกาศออกมา อย่างเช่น กักตัวในสนามกอล์ฟสุดท้ายก็ทำจริง หรือว่า entertainment ให้กับคนต่างชาติระหว่างกักตัว สุดท้ายก็ทำจริง แต่วงเล็บว่าทำได้เรื่องหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็อีกมุกนึงที่เขาเคยพูดไว้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ 2-3 เดือนก่อนแล้วก็คือให้มาแบบทัวร์โดยที่ไม่ต้องกักตัว ซึ่งออกว่ามีความเป็นไปได้ ให้มาแบบทัวร์ที่ไม่ต้องกักตัวก็คือว่าคนมาแบบนี้จะมาสั้นมาได้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็อยู่แต่ในคณะทัวร์คืออยู่แต่ในโรงแรมที่กำหนดฉะนั้นมันก็เหมือนกับการกักตัวไปพร้อมๆกับการเที่ยวแต่ว่าค่าทัวร์ที่เขาเคยตั้งไว้เนี่ยแพงมหาโหดเขาบอกว่าจากเดิมนักท่องเที่ยวจีนเคยใช้ต่อหัวประมาณ 50,000 ถ้าจำไม่ผิดนะต่อการมา1ครั้ง แล้วค่าทัวร์นี้น่าจะประมาณ100,000โอ้โห จีนเขาคงจะรวยมากนะ <laughs> อันนี้คือข้อมูลเก่าทั้งหมดเลยนะครับที่เขาเคยพูดเอาไว้แล้วเราสังเกตเห็นว่าหลายๆอย่างที่เขาเคยพูดเนี่ยสุดท้ายก็งัดออกมาทำจริงแต่ทำได้เรื่องหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งฉะนั้นออฟคิดว่าเขาน่าจะเปิด Travel Bubble กับจีนแบบที่ ให้เข้ามาแบบทัวร์แน่ๆแต่ทีนี้เราก็คงจะพอได้อานิสงส์ไปด้วยบ้างเพราะว่าในเมื่อ bubble กับจีนได้เนี่ยก็ประเทศที่เสี่ยงโควิดต่ำหมายถึงว่าองค์กรเที่ยวเขาก็คงจะเรียกร้องให้ประเทศอื่นซึ่งก็จะมีอีกหลายประเทศนะไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์นิวซีแลนด์ออสเตรเลียไต้หวัน ตอนนี้ญี่ปุ่นเกาหลีไม่รู้ยังได้หรือเปล่านะตอนช่วงนี้ติดเชื้อพุ่งก็ต้องไปดูตอนนั้นอีกทีหนึ่ง ก็มีคนถามออฟว่าอยากให้วิเคราะห์การเปิดประเทศก็คือเอาเป็นว่าออฟก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ออฟก็ยังยืนยันคำเดิมว่ากุมภาเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นอะไรบางอย่างอย่างเช่นว่าเริ่มผ่อนคลายเรื่องลดวันกักตัวคือเขาคงไม่ได้คิดจะรอจริงๆถึงเมษาหรอกอาจจะเริ่มแล้วเริ่มทำอะไรแล้วให้แบบเข้ามาแบบไม่ต้องกักตัวด้วยมุกอะไรบางอย่างเห็นแว่วๆว่าในข่าวนี้ละมั้งที่จะเสนอ area quarantine อะไรเงี้ยกักตัวแบบที่อยู่แต่ในเขตเนี้ยคือออฟเคยพูดนะแต่ไม่ได้ใช้คำว่า area quarantine <laughs> ก็คืออย่างถ้าไปลงภูเก็ตเนี่ยภูเก็ตเป็นเกาะอยู่แล้วใช่ไหม ก็ปิดเกาะไปเลยแล้วก็ให้อยู่แต่ในนั้นแหละเชื้อมันไม่ออกมาหรอกเราก็ดูแลเข้มงวดไม่ให้คนออกแน่ๆคือเข้ามาทางบกกับทางเรือไม่ได้เข้าได้แต่ทางอากาศพอลงสนามบินปุ๊บก็ตรวจเลยแล้วก็ไม่ต้องกักอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ย area quarantine ที่ออฟเคยพูดไว้ตั้งนานแล้วคิดว่าเขาน่าจะเอามาใช้วงเล็บเขาคงจะคิดได้เองแหละคงไม่ใช่มาฟังออฟหรอกงั้นเดี๋ยวเราเริ่มตามข่าวกันก่อนดีกว่าก็คือเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับในการที่เราจะฟื้นฟูการท่องเที่ยวในประเทศซึ่งหวังไม่ค่อยจะได้เพราะว่ามีเรื่องการโกงเกิดขึ้นแถมยังมีเรื่องของการติดเชื้ออีกทำให้คนเนี่ยยกเลิกการจองในช่วงปลายปีกันไปเยอะเลยแล้วทีนี้จะทำยังไง ในประเทศก็เป็นสัดส่วนรายได้แค่ 30% เท่านั้นเองด้วยแล้วตอนนี้ก็ยังหวังไม่ได้ด้วยฉะนั้นรายได้คงจะหดไปมากฉะนั้นรัฐบาลจะไม่ทำอะไรเลยคงเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นรัฐบาลก็เลยวางแผนที่จะมีวันหยุดมากขึ้นอีกในปีหน้าในปี 2021 แล้วก็ยังมีฟื้นฟูแผนของ Travel Bubble หลังจากเมษาหรือไม่ใช่ตั้งแต่เมษาหลังจากเนี่ย after April ก็คงต้องรอจีนอย่างเดียวจริงๆนั่นแหละเพราะว่าจีนเขาไม่ยอมปล่อยคนออกมาใช่ไหมเพราะว่าเขาก็หน้าหนาวเหมือนกันก็เลย มีการติดเชื้อที่มากขึ้นหรือเปล่าก็เลยต้องระแวงเอาไว้ก่อน แล้วก็รัฐมนตรีการท่องเที่ยวของเราเขาก็บอกว่าเขาก็บอกทุกเดือนเหรอ say every month เลยนะว่าปีถัดไปเนี่ยก็จะมีวันหยุดยาวมากขึ้น นี่คือรัฐบาลแรกเลยหรือเปล่าที่จะพยายามง้อให้คนหยุดเยอะๆเพื่อไปเที่ยวเนี่ย ก็ยังไงช่วงนี้ก็เป็นหน้าท่องเที่ยวของคนในประเทศนะครับต่อให้ปลายปีไม่ทันแล้วก็ตามเนี่ยยังไงก็ยังเหลือได้อีกก็คือมกรากุมภามีนาใช่ไหมยังไงก็ต้องเน้นคนในประเทศกันต่อไปเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะคือเสียหายไปเยอะมากฉะนั้นการที่จะไม่ทำอะไรเลยก็ยิ่งจะเป็นไปไม่ได้ใหญ่ แล้วยิ่งบอกได้เลยว่านโยบายแต่ละอย่างเนี่ยที่ออกมาเนี่ยเอาว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือเงื่อนไขไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างตรงนี้ก็พูดถึงเรื่องของการให้ผู้สูงอายุก็คืออายุ55ขึ้นไปไปเที่ยวคือจูงใจให้เขาไปเที่ยวแต่เคยอ่านเงื่อนไขไปแล้วว่าต้องไปวันธรรมดาก็คือคืนวันศุกร์กับคืนวันเสาร์ไม่ได้แล้วก็ต้องเป็นทัวร์ที่ราคา 12,500 ขึ้นไปซึ่งอันนี้เป็นเงื่อนไขที่นะตอนแรกนึกว่าจะผู้สูงอายุ1คนจะมีลูกหลานตามไปด้วยแต่ไปวันธรรมดานี่คงไม่ได้อะลูกหลานคงไปด้วยไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็ทัวร์ก็ราคาสูงต่อให้อุดหนุนคนละ 5,000 บาทค่าทัวร์ก็ตามก็คือนโยบายแต่ละอย่างอย่างไทยเที่ยวด้วยกันนี่ก็ต้องแย่งกันลงทะเบียนหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีการโกงกันอีกฉะนั้นนโยบายในประเทศก็หวังไม่ได้สุดท้ายแล้วเขาต้องหาทางดิ้นอะไรมากขึ้นอีกแน่ๆเลยเพราะว่าตอนนี้คือรายได้เสียไปเยอะแล้วจะเอาเงินจากไหนใช่ไหมถ้าเกิดได้ยินว่าเขายังมีเงินอยู่เนี่ยนะ ก็ต้องรู้เลยว่าเป็นเงินกู้ เงินที่กู้มา ก็เหมือนกับที่เราใช้เงินจากบัตรเครดิตนะเป็นเงินในอนาคตเงินที่เราเอาเงินในอนาคตมาใช้ ก็คิดดูแล้วกันถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินสดเงินของเราเองเลยแล้วก็ไปรูดบัตรเครดิตหรือไปกู้เงินด่วนมาใช้ไปเรื่อยๆแล้วผลมันจะเป็นยังไง ฉะนั้นเราต้องหารายได้เราจะอยู่เฉยๆต่อไปอย่างเดียวไม่ได้คือที่มีเงินอยู่คือเงินกู้ แล้วก็เรายังไงเราก็ต้องพยายามเข็นคนในประเทศต่อไปเพราะว่ายิ่งมีการระบาดของโควิดในประเทศเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราไม่สามารถรีบเปิดรับต่างชาติได้ฉะนั้นยังไงก็ต้องเข็นคนในประเทศแต่ว่าต่างชาติยังไงก็ต้องเริ่มหามาตรการครับก็คือเป็นสาเหตุว่าทำไมต่อให้มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นในประเทศยังไงก็ตามเนี่ยหรือแม้กระทั่งทางยุโรปมีไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่ยังไงก็ตามเนี่ยสุดท้ายเราก็ปิดกั้นเขาไม่ได้นะปิดกั้นลูกค้าไม่ได้เพราะว่ามีอันนึงที่เขาบอกว่าเราไม่ปิดกั้นหรอกเพราะเราไม่ค่อยมีคนมาอยู่แล้ว <laughs> คือคนเข้ามาในไทยตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นคนที่จำเป็นอย่างเช่นนักธุรกิจคนทำงานนักเรียนหรือว่าครอบครัว นักท่องเที่ยวยังแทบจะไม่มีฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรในการปิดกั้นเลย ก็ต้องยอมรับว่าประเทศของเราเนี่ยช้ามาก ช้ามากก็คือการตัดสินใจเนี่ยไม่เด็ดขาด อย่างมาลดีฟเอาพูดข่าวไปว่าเขาเพิ่งฉลองนักท่องเที่ยวคนที่ 100,000 ในขณะที่ของเรายังไม่ถึงหมื่นเลยในปีนี้ซึ่งประเทศที่เล็กมากแต่เขากลับรองรับคนได้ถึง 100,000 คนแล้วเปิดรับทุกประเทศด้วยแล้วก็ใช้แค่ใบตรวจโควิดด้วย ฉะนั้นตอนนี้กลายเป็นว่าแผนที่ผ่านมาเนี่ยล้มเหลวกันหมดเขาคงต้องไปคิดพยายามคิดมุกใหม่มาอีกเรื่อยๆอ่ะก่อนหน้านี้ไม่เคยพูดถึง Travel Bubble เลยนะตอนนี้อยู่ดีๆก็จะงัดกลับขึ้นมาแล้ว เนี่ยจากตรงนี้เลยนะครับ Area Quarantine เนี่ยโผล่มาแล้วแต่ว่ายังไม่มีรายละเอียดนะฉะนั้นเราต้องจับตากันต่อไปว่า Area Quarantine เนี่ยคือออฟก็เดาว่าหมายถึงคล้ายๆกับที่ออฟเคยพูดเรื่องภูเก็ตหรือเปล่าว่าปิดเกาะไปเลยแล้วก็มาลงทางเครื่องบินเท่านั้นตรวจโควิดที่สนามบินแล้วไม่ต้องกักตัวแล้วให้อยู่แต่ในนั้นไปเลยให้อยู่แต่ในนั้นคือไม่ให้ออกเลยอะไรเงี้ยให้ทดลองดูก่อนถ้าโอเคก็ค่อยขยายผลหมายถึงเรื่องนี้หรือเปล่าก็ต้องตามดูกันต่อไปแต่ที่แน่ๆคือที่เขาบอกว่า กลับมาให้ฟรีวีซ่าซึ่งเราพูดไปแล้วตั้งแต่ต้นเดือนมาตลอดใช่ไหมก็คือหนึ่งความพยายามที่เขาจะพยายามเพิ่มคนให้ได้คือมันติดอยู่เรื่องเดียวว่า กักตัว14วันต้องทำฉะนั้น จะพยายามดิ้นรนยังไงเพิ่มมุกยังไงให้มีคนเข้ามามากขึ้นโดยที่สุดท้ายก็ยังต้องกัก14วันอยู่ก็คือเป็นสิ่งที่เขายังไม่กล้าเอาออกนะครับฉะนั้น14วันกักตัวนี้ยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อไปเรื่อยๆมันเหมือนอย่างเงี้ยสมมุตินะว่าตอนนี้เราตกงานคือของเดิมตอนทำงานเนี่ยเรารุ่งมากเลยก็เหมือนกับตอนที่เรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแยะเลยแค่นอนเฉยๆก็มีคนมาง้อเราเองได้รายได้เยอะแยะเลยแต่ตอนนี้คืออยู่ดีๆก็ตกงานก็คือไม่มีนักท่องเที่ยวเลยคือแค่หลักพันนี้ถือว่าไม่มีเลยนะ ทีนี้คือเงื่อนไขของเราคือเราจะทำยังไงให้มีรายได้เข้ามาโดยที่ คือของเดิมตอนรายได้เยอะเราก็ไปใช้เงินฟุ่มเฟือยก็คือไปซื้อรถหรูๆอยู่คอนโดแพงๆแล้วตอนนี้คือไม่มีรายได้แต่ยังต้องผ่อนรถผ่อนคอนโดอยู่แต่เงื่อนไขของเราคือยังไงฉันก็จะรักษาคอนโดกับรถนี้เอาไว้คือจริงๆวงเล็บถ้าเกิดขายทิ้งไปเนี่ยได้เงินมาใช้อีกเยอะเลยแต่ยังไงฉันก็จะรักษาคอนโดกับรถคันนี้เอาไว้แต่รายได้ฉันก็ไม่มีนะจะทำยังไงการไม่ยอมขายคอนโดกับรถทิ้งไปเนี่ยทั้งที่ไม่มีเงินจะผ่อนส่งเลยเนี่ยคือเปรียบเทียบได้กับการกักตัวไงยังไงฉันก็จะพยายามรักษา2อย่างนี้เอาไว้ฉันจะไม่ขายทิ้ง แต่ฉันก็ไม่มีเงินฉันจะทำไงให้หาเงินมาโดยที่ไม่ต้องขาย2อย่างนี้ทิ้งทั้งที่ถ้าขายมันทิ้งก็ได้เงินสดมาอีกเยอะยังอยู่ไปได้อีกนานแต่ฉันก็ไม่ทำครับก็เปรียบเทียบได้กับการกักตัวที่ยังไงก็จะไม่เลิกแต่จะพยายามหามุกไปอีกเรื่อยๆฉะนั้นเราก็จะต้องเป็นฝ่ายดูจนกว่ามุกเขาจะหมด แล้วเขาก็จะยอมเลิกวันกักตัวเองออฟเชื่ออย่างนั้นตอนนี้เพื่อนๆที่ฟังอยู่นะครับถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวอะไรข่าวสารอะไรที่อยากให้เราพูดนะครับก็แปะลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอหรือเล่าที่ใต้วิดีโอของเราได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ